น้ำพริกคุณทิวค่ะสองกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบ
กุนเชียงนะคะ เราไม่ใส่แป้งนะคะ
ข้าวดีมีคุณภาพจัดโปรโมชั่นพิเศษกันเลยนะคะในวันนี้
ศิวิไลมอลล์มินิเอ็กโปจัดใหญ่กับงานแสดงสินค้าที่ยกทัพร้านค้าเจ้าของแบรนด์มารีวิวสินค้าแบบเจาะลึก โดยงานนี้ได้รับความสนใจจากร้านค้าและลูกค้ามากมาย ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความประทับใจ เรียกว่าใช้จริง รีวิวจริง ภายใต้คอนเซปต์ช็อปง่าย ขายสบาย รับรายได้ทุกวัน
เราเอาไปทานดูท่านที่ยังไม่เคยรับประทานซอสกะเพราบ้านนากล้วยนี่ง่ายด้วยอร่อยดีง่ายดีอร่อยด้วยซอสกะเพรานากล้วยเชิญยิ้มเนี่ยนะฮะ
ข้าวกอขอเนี่ยคือข้าวอะไร
ข้าวกอขอคือข้าวที่เขาคิดค้นพันธุ์ขึ้นมาเพื่อสุขภาพเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่าเขามีน้ำตาลต่ำ
ว่านหางจระเข้มีเป็นร้อยๆพันเลย
เยอะมาก
ใช่ค่ะแต่เราจะต้องเลือกพันธุ์ที่มีฤทธิ์ทางยานั่นคือบาบาเดซิสเวลาที่เราจะใช้มาในการผลิตนะคะจะต้องมีอายุ สี่ถึงหก ปีขึ้นไป
สี่ถึงหกปีเลยเหรอคะ
หมอเขาบอกว่าเอ้ยคนไข้อย่ากินของทอดนะซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกที่ทำให้ของทอดที่เรากินอร่อยเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น
ชอบมากค่ะของทอด
แล้วพบกันใหม่ในงาน CIVILI mall มินิเอ็กโปครั้งหน้านะครับ